สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์คลิปและโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์คลิปที่ว่า
ยื่นฎีกาเราประสบอุบัติเหตุ ยื่นฎีกาเราประสบอุบัติเหตุ
ป้าบุหลันยังได้มีการโพสต์ข้อความด้วยว่าถึงกับจิกปากใส่แต๋น อะไรดีกงดีกา หรือจะยื่นฎีกาเย้ยยังไม่เริ่มต้นจะประวิงคดีแล้วหรือ นั่นไงทนายคนใหม่ทำเอาใจ YouTube วงแหวนรอบนอกแบบนี้ คงคบกันได้นานแต่แต๋นไม่น่าพลาดเลย เอ๊ะ หรือจงใจพลาดแบบตอนทนายสงกรานต์โทรมานั่นอีกเดาใจยากจริงๆสองผัวเมียคู่นี้ เพราะพูดอย่างทำอย่างทุกอย่างวางแผนจงใจปกปิดทั้งหมด พาครอบครัวเที่ยวแต่นี่ล่อมา 2-3 คืนแล้วยังไม่ถึงทะเล ค่อยยอมรับทีหลังคือมาเรื่องคดีพาลูกพาพ่อ มาพบทนาย แล้วนี่จะไปยื่นฎีกา รบกวนพระองค์ท่านอีกไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเอาเสียเลย จะฎีกาคดีไหนใครต้นคิด ทนายสุรชัยใช่หรือไม่ คิดยังไงให้ลูกความไปยื่นฎีกาก่อนคดีจะเริ่ม แต่เอาตรงๆอีฉันว่าไม่ใช่ทนายแนะหรอกนะ น่าจะพ่อค้าขายหมูนั่นแหละ แนะ คงไปอวดว่ามี connection เมียเป็นหลานสาวรองประธานสภาอีกแล้วแน่นอนเจอครั้งเดียวเป็นหลานสาวซะแล้วถ้าเจอสองครั้งจะเป็นอะไรวะ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า หรือจะเป็นฎีกาผ้าป่า เป็นอะไรก็ได้ที่นึกอยากจะเป็น รวมทั้งไม่นึกก็เป็น ยื่นเลยยื่นเลยจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยหนอยังไม่รู้เลยว่าคดีจะไปทิศทางไหนแต่จะยื่นฎีกาซะแล้ว ศาลคงจะงงมากสินะ สงสัยมันมาอ่านที่ป้ามิ้นในโพสต์ว่ามีโอกาสติดคุกเป็นไปได้สูง ถ้าทนายไม่รู้เรื่องแสดงว่าไม่ไว้ใจทนายอีกแล้ว ระวังจะกลายเป็นสุรชัยสามชาขออำลาขอตัวไปก่อน อย่าใจเย็นเด้อเจ๊แป๋นตกรถ จะว่ามันเป็นคอนเทนต์แม่สูบ่ได้เด้อ เขาหาสาเหตุยาก ใช้ชีวิตบนขอบเหวก็งี้แหละ ดิ้นทุรนทุรายเดี๋ยวก็ตกเหวตาย การไม่ไว้ใจทนายเพราะไปฟังทะเนะมากเกินไป ฮ่าฮ่าฮ่า อีกตัวที่ฉุดไอ้พวยลงเหวก็เมียรักข้างกายนี่แหละ ผัวน่ะก็ร้ายอยู่แล้ว แต่นางเมียร้ายยิ่งกว่าเห็นใสๆที่แท้ก็น้ำกรด ยิ่งคดีใกล้งวดเข้าไปเท่าไหร่ ก็ยิ่งสับสนจนจับต้นชนปลายมั่วไปหมดร้อนรนเกินเหตุเกินควร ขนาดมีทนายมีชื่อเสียงอยู่ข้างกายนะ ซึ่งมันผิดวิสัยของคนที่บริสุทธิ์ใจเป็นอย่างมาก ดูหน้าไม่สดใสนะเมื่อก่อนมีทนายดีและจริงใจทำให้ฟรีไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ ของแพงแถมยุ่งยากเนาะ เถิกเอ๋ยแสดงเก่งทั้งผัวทั้งเมียเลยนะแต่ที่พวกแกโง่ก็คือชอบปากพลอยพูดไปทั่วตายเพราะปากของแกเองป้าหมอตายเพราะปากใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยจริงๆ หน้าคนดีทำไมมันดูไม่มีน้ำมีนวลเลย หน้าตอบมีแต่กระดูก นางเมียมันไม่รู้และไม่สังเกตบ้างหรือว่าผัวเครียดและทุกข์ใจขนาดไหน นางเมียก็มันหน้าพามต่อปากต่อคำกับคนที่เห็นต่างไปทั่ว คงจะใช้มุกเดียวกับทนายสก2มากกว่า ถึงจะยื่นฎีกาก็มีฝ่ายตรวจสอบคัดกรองหลายชั้น ก่อนถึงพระองค์ท่านอยู่ดีค่ะ จำเลยจะยื่นเพื่ออะไร เอาเหตุผลอะไรไปยื่นล่ะคะ แต่ก่อนมีคนแนะนำว่าถ้าเขาคิดว่าการทำงานของตำรวจชุดนี้ไม่โปร่งใส ให้เข้าไปร้องเรียนกับ DSI เขาบอกว่าไม่เป็นไร เขาเชื่อมั่นว่าทนายตั้มเอาอยู่ ช่วงนั้นยังไม่มีใครแฉนิสัยเขา เราก็มองและคิดว่าแปลกๆคนเราถ้ารู้ว่าตัวเองบริสุทธิ์จริงๆจะไม่อยู่นิ่ง ทางไหนที่จะช่วยได้ต้องเข้าหาแต่นี่อยู่เฉยได้ แต่พูดได้แต่พูดเรียกความสงสารมองมานานแล้วว่าเขาผิดปกติ จนมาเห็นพฤติกรรมหลังและมาได้ยินนะแต่แฉก็คิดว่าแล้ว ส่วนอีกโพสต์หนึ่งนะคะที่ป้าบุหลันได้มีการโพสต์เอาไว้ ถึงประเด็น ช่องผู้จัดการส่วนตัวของนายชัยพล ที่ได้มีการทำคลิปแล้วก็เอารูปของทนายคนใหม่ของนายชัยพล ก็คือทนายสุรชัยมาทำเป็นหน้าปกคลิปและมีการตั้งชื่อคลิปที่ว่า ไปไหนก็ได้โตแล้วอย่าดิ้น คนดีต้องได้ดีคนทำไม่ดีต้องรับกรรม จากประเด็นนี้นั้นป้าบุหลันจึงได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชนจึงได้มีการโพสต์ข้อความว่า เตือนไว้นะคะว่าทนายที่มีป้ายการเมืองจะวางตัวลำบากกว่าทนายที่ไม่แขวนป้าย เมื่อเขามีป้ายมาก่อนเราจะเป็นลูกความ การจะเอ่ยถึงหรือใช้ชื่อใช้ภาพของทนาย จึงควรต้องระมัดระวังอย่าให้ทนายถูกมองว่าจะนำการเมืองเข้ามายุ่งเหยิงคดี การที่ นัททีส่งเมียไปประกบทนายตามเข้าพบ อวยพร รองประธานสภา ก็เริ่มทำให้เกิดเสียงครหาว่า จำเลยสองผัวเมียกำลังวิ่งเต้นเอาการเมืองมาเกี่ยว หวังได้ขั้วอำนาจการเมืองมาใช้อำนาจตุลาการ ยิ่งจำเลยที่สองใช้เฟซจำเลยที่หนึ่งโพสต์ภาพเองด้วยแล้ว ไม่ค่อยสมควรเท่าไหร่นัก ต่อมานาทีคนสนิทอีกนั่นแหละ อ้างดูแลแค่หลังบ้าน ทำธุรกิจ ทว่ากับยุ่งกับคดีในทุกสัดส่วน อีกทั้งยังใช้รูปทนายเบิ้มทำปกคลิป และพูดถึงข้อมูลในคดีอย่างสเปะสปะ โดยเฉพาะการพูดให้ร้ายพยานสำคัญในคดี ทำนองว่าเขาน่าสงสัยกว่าจำเลยและน่าจะเป็นผู้กระทำผิดจริง การใช้สถานที่บ้านของทนายนั่งด่าคนอื่น การใช้ภาพว่าใกล้ชิดทนาย วิจารณ์คดีทำให้คนทั่วไปคิดว่านั่นคือแนวคิดในการทำคดีของทนาย ทั้งที่มันเป็นไปไม่ได้ ทนายเบิ้มมีสำนวนชุดใหญ่ในมือ ยอมทราบดีกว่า ใครมีไทม์ไลน์ยังไง ใครที่เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะก่อเหตุ ขั้วการเมืองต้องอาศัยฐานเสียงของประชาชน ทนายคนสำคัญ แปะป้ายการเมืองขั้นหนึ่งหรอ รับทำคดีที่มีคนสนใจทั้งประเทศ คนครึ่งหนึ่งเกลียด ครึ่งหนึ่งรัก ดังนั้นตัวทนายจึงสุ่มเสี่ยง จะโดนรักโดนเกลียดไปตามกระแสสังคมด้วย พอเกลียดจำเลยก็จะเกลียดทนาย และพลอยเกลียดขั้วการเมืองที่ทนายห้อยป้ายไปด้วย ดังนั้นอีฉันติ่งว่าฝ่ายจำเลยจะใช้ประโยชน์จากภาพจากชื่อเสียงของทนาย ควรจะระมัดระวัง เกรงใจป้ายการเมืองห้อยคอทนายบ้าง สมัยก่อนหน้าที่ศิระเจนจาคะ เข้ามายุ่ง ทั้งที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงตามกมธ.กฎหมาย ยังโดนหัวหน้าพรรคกระเอ็มใส่ ดังนั้นความพยายามจะโยงอำนาจการเมืองกับทนายของจำเลย จึงไม่ใช่เรื่องที่ฉลาด จะยิ่งทำให้ทนายเบิ้มทำงานลำบาก จำเลยน่าจะเตือนคนสนิทบ้าง วงแหวนจะวิจารณ์มัวๆยังถือว่าไกลตัวจำเลย ไกลทนายเบิ้ม แต่คนที่นั่งพูดในบ้านทนาย ได้พบทนาย ต้องระวัง อย่าเน้นแต่ยอดวิว รักษาหน้าทนายเบิ้มบ้างก็ดีนะ จำเลยน่าจะจำได้ว่าเคยออกมาตำหนิยูทูบเบอร์ที่เอารูปตัวเองไปเรียกแขกหน้าคลิป แต่เนื้อหาไม่เกี่ยวกันเลย จำเลยยังเคยไม่พอใจ